Look, if plant doesn't get enough water, it dies. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณตาเพิ่งมีเวลานะคะ ได้มาดูต้นไม้ของตัวเองค่ะ ดูสิคะ เหี่ยวใกล้ตายแล้วค่ะ จากประโยคเมื่อกี้นะคะ If plant doesn't get enough water, it dies เป็นประโยคเงื่อนไขในภาษาอังกฤษค่ะ ที่เราเรียกว่า zero conditional Zero conditional Zero conditional เป็นประโยคเงื่อนไขนะคะ ที่ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นจริง และสามารถคาดการณ์ผลได้ค่ะ หรือหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะ โครงสร้างประโยคค่ะ if clause main clause เราจะใช้ present simple tense ทั้งคู่ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ If you eat a lot, you put on weight. ถ้าคุณกินเยอะนะคะ คุณก็อ้วนขึ้นค่ะ The road gets wet if it rains. ดูจากรูปนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าถนนมันเปียกใช่ไหมคะ ก็ถ้าฝนตกถนนก็เปียกค่ะ ตัวอย่างประโยคสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคที่ใช้บอกถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับตัวเรานะคะ อย่างเช่น If I'm tired, I go to bed early. ถ้าคุณตารู้สึกเหนื่อยนะคะ คุณตาก็จะเข้านอนเร็วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ Zero Conditional ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ